มาแล้วเจนนี่ยิวปล่อยภาพพรีเวดดิ้งกลางสายฝน หวานและโรแมนติกมาก เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นควงแฟนหนุ่มสุดหล่อยิวฉัตรมงคล ถ่ายพรีเวดดิ้งหวานและโรแมนติกมาก นักร้องสาวคนเก่ง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มยิวฉัตรมงคลมาสักพัก ล่าสุดทั้งสองคนเพิ่งประกาศข่าวดีกำลังจะมี baby ตัวน้อยๆและมีภาพหวานๆยิวทำเซอร์ไพรส์ขอเจนนี่แต่งงานกลางทะเลไปเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางความยินดีของสองครอบครัว และแฟนคลับที่ร่วมยินดีกับครอบครัวที่กำลังจะมีสมาชิกตัวน้อยๆมาสร้างสีสันให้ครื้นเครง ล่าสุดเจนนี่ยิวเกี่ยวก้อยกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งโดยเธอได้เล่าถึงบรรยากาศการถ่ายทำว่า เมื่อวานคุมแม่อืดมาก เริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ตี 3ถ่ายเสร็จเซตสุดท้าย5โมงเย็นเซตแรกตอนเช้าน้องฝนตกไม่หยุด ถ่ายทำกลางฝนกันเลยจ้า เป็นลมไป2รอบจ้า ปกติเป็นคนอืด ถ่ายงานหนักแค่ไหนก็ไหว แต่ช่วงนี้ก็จะเพลียๆหน่อย คงเป็นเพราะท้องแหละ วันนี้เลยนอนทั้งวันเพิ่งตื่นจ้า ขอบคุณพี่ๆทีมงานถ่ายทำทุกคนนะคะ ทั้งบิวอารมณ์ทั้งช่วยดูแล และตั้งใจทำงานกันเป็นอย่างดี ที่สำคัญขอบคุณว่าที่เจ้าบ่าว ที่ดูแลและให้กำลังใจข้างๆตลอด จนเสร็จการถ่ายทำรอชมภาพสวยๆกันนะคะทุกคน ทั้งนี้เจนนี่ยิวได้บอกไว้ผ่านไลฟ์ว่าฤกษ์ดีวันวิวาห์คุณแม่ได้ไปดูให้ ราวๆวันที่ 11 พย.นี้ค่ะ ขอขอบคุณภาพโบโบสตูดิโอ _official น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ